คืนนั้นอย่าเพิ่งนอน เพราะว่ากิริยาสามอย่างเนี่ย
ตถาปเทสุบรรดาบท
เป็นทางนำ ที่เราเนี่ย
เหล่านั้นปะทะทวยสะสองบทอิติว่ามาตุจะปิตุจะ
จะต้องได้อานิสงส์ด้วย ทำบ่อยๆเถอะ แล้วบุญที่เกิดจากการทำบุญใส่บาตร
อัตโถ ได้แก่
ทำบุญให้ทาน
ชนิกะมาตุจะ
เกิดจากการรักษาศีลห้าศีลแปด
มารดาผู้ให้กำเนิด
ศีล10หรือศีล 227 ท่านชายก็หาโอกาสบวชจะระยะสั้นระยะยาวระยะตลอดชีวิตยิ่งดี
ชนกะปิตุจะ และบิดาผู้ให้กำเนิด ปะทัสสะบทว่า
ทีนี้เวลานั่งสมาธิทำใจให้ผ่องใส
ปริหารยะ
จะก่อเกิดเป็น
อัตโถ
โชคสมบัติ
ความว่า
ทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ เพราะทำทานจะขจัดความโลภขจัดความตระหนี่
ทเปตวา ชักขยะแปอาบ
ขจัดความหวงแหน
พึงวางทเปตวา
แล้วจะกลายเป็นคนที่มี
วางมาตรัง
ให้ หวงโลภไม่
มารดาไว้
นะท่านสาธุชนทั้งหลาย ยิ่งให้สมบัติจะ
อังสกูเตบนจงอยบา
เรารักษาศีล
เอกสมิงข้างหนึ่งคือ
ขจัดความเป็นคนมักโกรธ
ทักขินีคือข้างขวา
ตกโทสะ
ไขมานะครับ
ใครที่มีโทสะมากๆเนี่ยมันรักษาศีล
ปริหริตวา
มีความอดทน ความอดทนก็จะเป็นความอดดื้อ
ประครับกับคองชักขยะปนิบัติ
แต่ความหลาบซื่อคือผลของการรักษาศีล
ทุกกังคุตระติกายัง
กุศลเราเป็นคนที่ไม่มีเวรไม่มีภัยต่อใครบนโลกนะ
ในฎีกาทุกกนิบาตอังคุตตรนิกาย
ใครๆก็จะไม่เป็นผู้มีอันตราย
ตีกาจริเยนะภัตติกาจารย์วุตตัง
ไปไหนก็จะปลอดภัยแคล้วคลาดอันตราย
กล่าวแล้วอิติว่า
ประสบแต่ความสุขสวัสดีมีชัย ยิ่งถ้าทำใจผ่องใส
มาตาปิตุนังบรรดามารดาบิดามาตาวะมารดาวะเท่านั้น
มันก็ยิ่งหาที่จะมีแต่เมตตาต่อกัน เมตตากันยังไงก็แต่ความสุขสวัสดีมีชัย
พหุการตราเป็นผู้มีอุปการะมากอิติเพราะเหตุนั้น
ฉะนั้น เราลดความป่วยที่ใจดี ต้องเริ่มทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาเพื่อการภาวนา
อาจริยาพระอาจารย์ทั้งหลายวัฏันติขึ้นมานะครับ
และชีวิตของเราจะเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม
จึงกล่าว
รุ่งเรืองทั้งภพในชาตินี้
ทักขิณะอัง
และภพชาติต่อๆไป
สกูเตจะงอยบ่าข้างขวา
ขอเจริญพร
ตัสสามาโต เก มารดาตัสสะนั้น เอวะเท่านั้น ปฏิกาตภัตตามาโตเพราะความที่ มารดา เตนะบุตรเตนะเป็นผู้อันบุตร ปฏิกาตภะคิดพึงกระทำตอบแทนได้ ประธานภาเวนะโดยความเป็นประธานตพนนานโยในอันมาในอัตถกถามาตาปิตุคุณสูตรนั้นอิติว่า ปัทสาบทว่าอังเสนะ อัตโถความว่า ปุตโต บุตรทเปตวาปริหารยะ พึงวางปิตรังบิดา อังสากูเตบนจงอยบ่าเอกสมิงข้างหนึ่งคือวามีข้างซ้าย ปริหารยะ ประคับประคอง ปัทสาบทว่าวสสตายุโก อัตโถ คือ วสสตปริมาณายุโก มีอายุประมาณ100 ปี อัตโถอธิบาย อิติว่าชาโตเกิดแล้ว วสสตายุกะกาเล ในการแห่งคนมีอายุ100 ปี ปัทสะบทว่าวสสตชีวี อัตโถความว่าชีวันโตเป็นอยู่ วสสตัง100 ปีสกลังเต็ม ปะททวิยศาสตร์สองบทว่าโสจะเนสัง อัตโถความว่าจะก็โสปุตโตบุตรนั้น การยะพึงกระทำอุปทานัง การบำรุงเตสังมาตาปิตุนาง แก่มารดาบิดาเตสังเหล่านั้น ทิฏฐานังผู้ดำรงอยู่อังสากูเตสุ บนจะงอยบาทั้งสองอัตโนของตนเอวะนั่นแล อุชานะขีดสัมปาหาเนนะด้วยการ อบกินการนวดการให้อาบและการดัด ปะททวิยศาสตร์สองบทว่าเตจะตเถวะ อัตโถความว่า จะและเตมาตาปิตโรมารดาบิดาเหล่านั้น นิสินนาวะจะชัยยุงเปอาบ พึ่งนั่งอยู่ อังสะกูเตสุบนจงอยบาเตสุเหล่านั้น วะ แล อาสาปุตตสะของบุตรอาสะนั้นเอวะเท่านั้นแล้วจะชยุงทาย มุตตกิริสะกิริสัง ปัสสาวะและอุจจาระ ปททวิยศาสตร์สองบทอิติว่าอิสราธิปเจรัชเช อาโถแปลว่า จักรวรรดิรัชเชในความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ปัทสะบทว่าสมาทเปติอัตโถแปลว่ากันหาเปติให้ถือเอา อิมัสมิงสุเตในพระสูตรนี้ ภควตาพระผู้มีพระภาคเจ้ากถิตา ตัด สัทธาศีลจาคะปัญญา ตัดศรัทธาศีลจาคะและปัญญา โลกิยะโรกุตระ มิสกา อันเจือด้วยโลกิยะและโลกุตระ ภิกขุ ภิกษุ ธรรมเสนาปฏิสติโสวะ เช่นกับพระธรรมเสนาบดีวะเท่านั้น บัณฑิตเตนะบัณฑิตเวทิตโพพึงทราบอิติว่า ปฏิฐาเปตินามะชื่อว่า มาตา ปิตโร ยังมารดาและบิดาทั้งหลายให้ ตั้งอยู่ เตสุ สัทธาทีสุธัมเมสุ ในธรรมทั้งหลายมีศรัทธาเป็นต้น อุปหนัง อุปทหนังการปรนนิบัติ สักการเรนะจะ นมการเรนะจะ ด้วยการสักการะและการทำความนอบน้อม อุปฐานังนามะชื่อว่าการบำรง เตนะเพราะเหตุนั้นพระควตาพระผู้มีพระภาคเจ้าวุตตัง จึงตรัส สพรหมกสุตเตในสพรหมกสูตรจะและ โสนนันทชาตเก ในโสน นันทชาดกอิติว่า ตัสมาหิ เพราะฉะนั้นแล บัณฑิโตบัณฑิตสักการยะจะพึง นมัสสยะจะ พึงนมัสการสักการยะจะ พึงสักการะนีมาตาปิตโรมารดาบิดาเหล่านั้น อันเนนะด้วยข้าว ปาเนนะ ด้วยน้ำวัฏเถนะด้วยผ้าสยเนนะ ด้วยการ ด้วยที่นอน อุจฉาทเนนะ การอบกิน นหาปเยนะการให้อาบจะและ อัตโถตัวนี้นะครับจะตัวนี้นะครับก็คือการควบด้วยจะเหมือนกันนะครับ จะและปาทานังโทวเนนะด้วยการล้างเท้าทั้งสอง อิติดังนี้ ตถาปเทสุบรรดาบทเหล่านั้นปัตสะบทว่านมัสสยะ อัตโถ ความว่า คันตวา ขออภัย นะโมกะระยะ
กิริยาสามอย่างเนี่ย
ตถาปเทสุบรรดาบทเหล่านั้นปะทะทวยสะสองบทอิติว่ามาตุจะปิตุจะ
แล้วบุญที่เกิดจากการทำบุญ
อัตโถได้แก่
ให้ทาน
ชนิกะมาตุจะ มารดาผู้ให้กำเนิด
ศีล10หรือศีล
ชนกะปิตุจะ
ชายก็หาโอกาสบวช
และบิดาผู้ให้กำเนิด
ยิ่งดี
ปะทัสสะบทว่า
นั่งสมาธิทำใจให้ผ่องใส
ปริหารยะ
จะก่อเกิดเป็น
อัตโถ
สมบัติ
ความว่า
คุณสมบัติ เพราะทำ
ทเปตวา ชักขยะแปอาบ พึงวางทเปตวา วาง มาตรัง
หวง
มารดาไว้
นะท่านสาธุชนทั้งหลาย ยิ่งให้สมบัติ
อังสกูเตบนจงอยบา
เรารัก
เอกสมิงข้างหนึ่งคือ
เป็น
ทักขินีคือข้างขวา ไขมานะครับ
เนี่ยมันรักษา
ปริหริตวา
ความอดทน
ประครับกับคองชักขยะปนิบัติ
คือผลของการ
ทุกกังคุตระติกายัง ในดีกาทุกกนิบาตอังคุตรนิกาย
ก็จะไม่เป็นผู้
ตีกาจริเยนะพตีกาจารย์วุตตังกล่าวแล้วอิติว่า
ชัยยิ่งและทำใจผ่องใส
มาตาปิตุนังบรรดา มารดาบิดา มาตาวะมารดาวะเท่านั้น
ดีมีชัย
พหุการตราเป็นผู้มีอุปการะมากอิติ เพราะเหตุนั้น
เจริญภาวนา
อาจริยาพระอาจารย์ทั้งหลายวัฏันติขึ้นมานะครับ
รุ่งเรืองทั้งทางโลก
จึงกล่าว
รุ่งเรืองทั้ง
ทักขิณะอังสกูเตจะงอยบ่าข้างขวา ตัสสามาโต เกมารดาตัสสะนั้น เอวะเท่านั้น ปฏิกาตภัตตามาโตเพราะความที่มารดา เตนะบุตเตนะเป็นผู้อันบุตร ปฏิกาตภะคิดพึงกระทำตอบแทนได้ ประธานภาเวนะโดยความเป็นประธาน ตัพพนนานโยในอันมาในอัตถกถามาตาปิตุคุณสูตรนั้นอิติว่า ปัทสาบทว่าอังเสนะ อัตโถความว่า ปุตโต บุตรทเปตวาปริหารยะ พึงวางปิตรังบิดา อังสากูเตบนจงอยบ่าเอกสมิงข้างหนึ่งคือวามีข้างซ้าย ปริหารยะ ประคับประคอง ปัทสะบทว่าวสสตายุโก อัตโถ คือ วสสตปริมาณายุโก มีอายุประมาณ100 ปี อัตโถอธิบาย อิติว่าชาโตเกิดแล้ว วสสตายุกกาเล ในการแห่งคนมีอายุ100 ปี ปัทสะบทว่าวสสตชีวี อัตโถความว่าชีวันโตเป็นอยู่ วสสตัง100 ปีสกลังเต็ม ปะททวิยศาสตร์สองบทว่าโสจะเนสัง อัตโถความว่าจะก็โสปุตโตบุตรนั้น การยะพึงกระทำอุปทานัง การบำรุงเตสังมาตาปิตุนาง แก่มารดาบิดาเตสังเหล่านั้น ทิฏฐานังผู้ดำรงอยู่ อังสากูเตสุ บนจะงอยบาทั้งสองอัตโนของตนเอวะนั่นแล อุชานะขีดสัมปาหาเนนะด้วยการ อบกินการนวดการให้อาบและการดัด ปะททวิยศาสตร์สองบทว่าเตจะตเถวะ อัตโถความว่า จะและเตมาตาปิตโรมารดาบิดาเหล่านั้น นิสินนาวะจะชัยยุงเปอาบ พึ่งนั่งอยู่ อังสะกูเตสุบนจงอยบาเตสุเหล่านั้น วะ แล อาสาปุตตสะของบุตรอาสะนั้นเอวะเท่านั้นแล้วจะชยุงทาย มุตตกิริสะกิริสัง ปัสสาวะและอุจจาระ ปทัทวยศาสตร์สองบทอิติว่าอิสราธิปเจรัชเช อาโถแปลว่า จักรวรรดิรัชเชในความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ปัทสะบทว่าสมาทเปติอัตโถแปลว่าคันหาเปติให้ถือเอา อิมัสมิงสุเตในพระสูตรนี้ภควตาพระผู้มีพระภาคเจ้ากติตา ตัด สัทธาศีลจาคะปัญญา ตัดศรัทธาศีลจาคะและปัญญา โลกิยะโรกุตระ มิสกา อันเจือด้วยโลกิยะและโลกุตระ ภิกขุ ภิกษุ ธรรมเสนาปฏิสติโสวะ เช่นกับพระธรรมเสนาบดีวะเท่านั้น บัณฑิตเตนะบัณฑิตเวทิตโพพึงทราบอิติว่า ปฏิฐาเปตินามะชื่อว่า มาตา ปิตโร ยังมารดาและบิดาทั้งหลายให้ ตั้งอยู่ เตสุ สัทธาทีสุธัมเมสุ ในธรรมทั้งหลายมีศรัทธาเป็นต้น อุปหนัง อุปทหนังการปรนนิบัติ สักการเรนะจะ นมการเรนะจะ ด้วยการสักการะและการทำความนอบน้อม อุปฐานังนามะชื่อว่าการบำรง เตนะเพราะเหตุนั้นพระควตาพระผู้มีพระภาคเจ้าวุตตัง จึงตรัส สพรหมกสุตเตในสพรหมกสูตรจะและ โสนนันทชาตเก ในโสน นันทชาดกอิติว่า ตัสมาหิ เพราะฉะนั้นแล บัณฑิโตบัณฑิตสักการยะจะพึงนมัสสยะจะ พึงนมัสการสักการยะจะ พึงสักการะนีมาตาปิตโรมารดาบิดาเหล่านั้น อันเนนะด้วยข้าว ปาเนนะ ด้วยน้ำวัฏเถนะด้วยผ้าสยเนนะ ด้วยการ ด้วยที่นอน อุจฉาทเนนะ การโอบกิน นหาปเยนะการให้อาบจะและ อัตโถตัวนี้นะครับจะตัวนี้นะครับก็คือการควบด้วยจะเหมือนกันนะครับ จะและปาทานังโทวเนนะด้วยการล้างเท้าทั้งสอง อิติดังนี้ตถาปเทสุบรรดาบเหล่านั้นปัตสะบทว่า นมัสสยะ อัตโถความว่านะโมกรยะ พึงทำความนอบน้อมนะโมตัวนี้แปลให้เป็นทุติยวิภัตติ อัตโถอธิบายอิติว่า คัตวาไปอุปฐานังสู่ที่บำรงสายังปาตังในเวลาเย็นและในเวลาเช้า กรยะพึงกระทำนะมะการัง ความนอบน้อมจินตเนนะด้วยความคิดอิติว่า ทวินางตุมหากังสำหรับสองท่าน อิทางนี้ปุญญเขตตัง เป็นบุญญเขตอุตมังอันเยี่ยมไมหังสำหรับเรา อิติดังนี้เราจะเห็นว่าเขามาอธิบายอีกทีนะครับว่านะโมตัวนี้ แปลให้เป็นทุติยพัฒน์เหมือนนะมะการัง ปัทสาบทว่ากะระยะ อัตโถได้แก่ ปฏิมานยะพึงต้อนรับสักกาเลนะด้วยสักการะ อิทานิบัดนี้ พระควาพระผู้มีพระเจ้า ทัสเสนโตเมื่อจะแสดงสักการังสักการะตังนั้น อาหะจึงกล่าววจนางพระนำรัส อาทิเป็นต้นอิติว่าอันเนนะ อิติดังนี้ ตถาปเทสุบรรดาบทนั้นปัทสาบทว่าอันเนนะ อัโถคือ ยาคุภัตตะขาทนิเยนะด้วยยาคุพัตและของคนเคี้ยว ปัทสาบทว่าปาเนนะ อัโถคือ อัฏฐวิทปานเกด้วยน้ำปานะ8อย่าง ปัทสาบทว่าวัฏเถนะ อัโถคือ นิวาสนะปรุปาเนนะด้วยผ้านุ่งและผ้าห่ม ปัทสาบทว่าไสยเนนะ อัโถคือมัจจปีเตนะด้วยเตียงและตาง ปัทสาบทว่าอุจฉาทเนนะ อัโถได้แก่ ทุคันทะ วิปติวิโนเทนะ สุคันทะกรณุชาทเนนะ อุจฉาทเนนะด้วยการอบกินคือนะครับ แล้วก็ ฉีกสับแล้วก็แปลตวาปัจจัยนะครับ ปฏิวิโนเทนะ วิโนเทตวากำจัด ทุกขันทางกลิ่นเหม็นแล้ว สุคันธกรณะ ทำให้มีกลิ่นหอม